โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมนะกว่าจะหารถเปิดตัวได้นะครับผมอันที่จริงมันก็มีเยอะอยู่แหละแต่ว่ามันยังไม่พร้อมนะครับผมนะเออ วันนี้วันพฤหัสนะครับผมนะพฤหัสแบบนี้ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคใช่ครับผมนะ พฤหัสแบบนี้นะครับผมวันธรรมดาไปโรงเรียนนะครับผมแบบนี้นะครับผมเออก่อนอื่นแล้วขอบคุณหนึ่งแสน subscribe นะครับผมนะ หนึ่งแสนนะครับผมหนึ่งแสนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันก็แบบลำบากยากเข็นใช้เวลา นานพอสมควรละกันนะครับผมนะวันนี้มีรถใหม่มาเปิดตัวนะครับผมนะ ไปไปดูเกมกัน จะปะเออเจอเจอ มาแล้วลูกจ๋าชุดกูก็ว่าที่หนูอยากได้ อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่คันนี้นะโอ้ แต่คันนี้แม่งรถประกอบฉากแม่งยังยังสวยอ่ะนะผมนะเอาไปทำนี่สวยเลยน่าจะรีบแห่นะครับนี่เก๋งขาวๆรถเหลืองๆเลย รีบแห่แน่นอนคลิปนี้ก็เปิดตัวกันเลยครับโอ้โหไม่ คูโบต้าครับผมวันนี้ อ่าเอาที่จริงอ่ะคันนี้ เคยทำไปแล้วนะครับแต่ว่ามันบังคับไม่ได้นะผมตั้งแต่เล่นแรกๆเลยนะผม วันนี้เรามาดูนะครับในฉบับที่บังคับได้แล้วนะครับทุกคนครับนี่ ตัดเครื่องครับผมนะตัดเครื่องนะครับผมกดกด บี มันเร่งเครื่องไหมเนี่ย เร่งเครื่องด้วย โอ้โหดูอะ ความเร็วอะโอ้โหพวกเกียร์จะหลวมๆไปนิดนึงนะผมนะ เมื่อกี้หลวมมากครับทุกคน ดูอะโอ้โหดูดิ เงียบ ดูอะ เร็วมากอะรถโอ้โหสุดแล้วเหรออันนี้คือสุดแล้วเหรอลูกพี่ สุดแล้วนะครับผมนะโอ้โห แม่โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาออกงานทำเกียร์ดินกันนะครับผมนะเกียร์ดินกันนะครับ คือแบบนี้ก็แม่ครูก็เยอะอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวขอซื้อเทรลเลอร์แป๊บหนึ่งนะครับผมหรือว่าเราขึ้นเทรลเลอร์คันนี้เลย เฮ้ยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว ขึ้นเทรลเลอร์คันนี้เลยละกันเนาะนะครับผมนะ ขึ้นเทรลเลอร์คันนี้เลยละกัน นี่ นี่เป็นคูโบต้าจริงๆเลยครับทุกคนคูโบต้าอ่า ยู สิบแปดนะครับผม ขีดสี่นะครับผม ไอ้ขีดสี่คืออะไรวะไม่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 แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย คือสามารถปรับ ปรับผานได้ด้วยนะทุกคนปรับผานได้ด้วยนะครับนี่ปรับผานได้ด้วยผมไปปรับให้ดูนี่ ปือปรับผานได้ด้วยแล้วก็ปรับอ่าตัว อ่าสวิงบูมนะครับผมนะสวิงแค่บูมนะครับ ปรับเฉียงเฉียงนะครับผมนะให้มัน อ่าเข้ากับหน้างานได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ ไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยววันนี้เราไปออกงาน เล็กๆกระทัดรัดนะครับผมนะวันนี้มีแมคโครเล็กมา ร่วมด้วยช่วยกันหลายคันแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผม คือเดี๋ยวขึ้นขออนุญาตขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ขออนุญาตขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตวางผ่านนะครับผมนี่ได้วางผ่าน แอบคือโอ้โหเยี่ยมึงจะเร็วไปไหนรถเลย โอ้เร็วชิบหายไปวอดเลยอ่ะ ปึ้งดี ถอยไปเลย เสียงแต่แม่ครูมึงเป็นแบบนี้เหรอวะเนี่ยฮะ โอ้แต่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 บุกเกียร์จะหลวมไปนิดนึงนะทุกคนนะ ปึ้งดี เฮ้ยแต่เสียงเสียงมันเหมือนอยู่นะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราออกงานกันเลยครับทุกคนครับนางงานก็จะอยู่ อ่าเชียอยู่ไหนกูจำไม่ได้ แมปแบบก็เล็กๆเองนะแบบเล็กๆมากนะครับเล็กๆเอง ไปกันเลยเดี๋ยวไปออกงานกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันมาดูกันมาดูคูโบต้าคันนี้กันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันเลย ฮ่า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 มาดูกันมาดูกัน สวัสดีครับ โอเคผมจำทางได้แล้วนะครับผมนะจำทางได้แล้ว อันนี้เป็นเอ่อจะมีโคมัสุแล้วก็เอ่อยันมานะครับผมจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ นู่นครับยันมาฟาร์มสิบเก้าก็จะ อ่าเป็นแบบนั้นนะครับส่วนยันมาฟาร์มยี่สิบสองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำงานฝั่งนู้นกันนะทุกคนนะไปกันเลย นะผมวันนี้ได้รถใหม่มาครับผมนะรถใหม่คูโบต้านะครับผมนะ แหววรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน เดี๋ยวซอยไหนวะน่าจะซอยหน้ามั้งเนาะไม่ได้เล่นนานครับแบบนี้นะผมนะ ตรงนี้ก็ยังขุดไม่เสร็จเนี่ย ซอยไหนวะซอยนี้เหรอซอยนี้ซอยนี้ เฉียซอยนี้นะครับซอยนี้นะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับ สวัสดีครับปั๊มสวัสดีครับโอ้โหมาพื้นที่แคบๆกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ มาแล้วครับคูโบต้ามาแล้วครับลูกยี่ครับ โอ้พื้นที่จอดรถโล่งมากเลย โอเค คูโบต้ามาแล้วครับมาแล้วนี่ครับผมเดี๋ยวงานของเราวันนี้ก็คือจะทำเกลี่ยดินตรงบริเวณนี้ให้มันสวยๆนะครับผมโอ้ ทำสโตผักใหม่แล้วมั้งเนี่ย ทำสโตผักใหม่ไหมลูกพี่เออเดี๋ยวเอาบุ้งกีมาทำให้นะมีมีบุ้งกีนะบุ้งกีบุ้งกีของรถจอห์นเดียนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับทุกคน ปึ๊บขึ้นรถ ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตเซียนลงมุมมองนี้แล้วกันนะครับผมนะเออ ขออนุญาตเซียนนะครับผม ไอ้มุมกล้องอะไรมุมกล้อง GoPro หรือเปล่าครับเนี่ยโหล เออทำไมมัน อ่ารู้สึกไกลๆอย่างนี้วะเนี่ย มุมกล้อง GoPro แน่นอนเลยเลยไม่ไม่ใช่มุมมุมกล้องตาเนี่ยมันนี่มุมกล้อง GoPro เนี่ย เออเดี๋ยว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  เฮ้ยมันมันมันก้มลงได้แค่นี้อ่ะทุกคน ได้แค่นี้กูเอาแค่นี้เหรอวะ แวบโอ้โหเหลือเหลืออย่างเยอะเลย โอ้เหลือเหลือโคตรเยอะเลยเอาไถสไลด์ไปเลยแล้วกันนะ ขุดไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วมันมันเดินไม่ได้เนี่ย ปึ๊บอ่า เย่มันอาจจะงึกงึกงักหน่อยนะผมนะ งึกงักมันมันไม่เหมือนอ่ะตัวเอ่ออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนตัวไอ้เนี่ยน่ะไอ้อะไรวะ ตัวอะไรวะไอ้ Bobcat Bobcat เออมันไม่เหมือนตัว Bobcat นะผม ตัว Bobcat มันจะดีกว่านะครับ เออตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเปิดประตูไม่ได้นะคนอีกตัวหนึ่งอาจจะเปิดประตูได้นะครับ โอ้ เย้ยกด X ก็เปล่าเนี่ย มันจะจมไหมเย่กด X เพื่อจมโอเคถือว่าได้อยู่นะผมนะ โอ้โหทำทางบ้าอะไรวะเนี่ย เอ โอ้โห เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ออกก่อนเอาเอาต้นไม้ท่อนไม้ออกก่อน โว้ยเยี่ยยกท่อนไม้ไหวเฉย อะไรครับเนี่ยไหวชิวไหวชิว เออโอ้ไหวชิวเลยอ่ะ โอ้ยเยี่ยท่อนไม้ ท่อนไม้แบบสบายเลยอ่ะทุกคนโอ้โห ยกท่อนไม้แบบสบายเลยครับ อ่าเดี๋ยวดูนะว่าเจ้าของที่เขาจะลอกดินออกอีกหรือเปล่านะ รู้สึกว่าดินมันจะสูงเกินไปนะครับผมนะตอนนี้ บุกเกียร์จะหลวมไปนิดนึงนะตอนนี้มีไฟไฟหลอดเดียวเยอะ มีไฟแค่หลอดเดียวนะครับผม เงี้ยอันนี้มองภายนอกนะครับทุกคนเราเร่งเครื่องหรือเปล่าวะเนี่ย เอาก็เร่งอยู่นี่หว่า เร่งเอ่อเป็นเป็นตู้แอร์นี่เร่งเครื่องก็มันมันจะสบายนะครับแต่ถ้าเป็น แบบเป็นเอ่อรถที่ไม่ใช่ตู้แอร์มันจะ มันจะเร่งเร่งเวลาเร่งเครื่องมันถ้าเร่งเยอะๆความร้อนขึ้นเนี่ยร้อนมากเลยครับ รถที่ไม่ใช่ตู้แอร์นะ มันจะร้อนนะครับร้อนหนักเลย นี่ครับผมกับคูโบต้าครับ รถเล็กๆครับทุกคนครับ คันเล็กๆครับผมกระทัดรัดกระทัดรัด ครับผม เออท่อนไม้ท่อนไม้ท่อนไม้ เออ เฮ้ยเอาท่อนไม้ออกหน่อยดิลูกพี่เอ้ย ท่อนไม้ออกหน่อยเออเชี่ยเออ เจนเจน เจนดิ เงี้ยอันนี้รอยรอยเรามาเทนานแล้วนะทุกคนนะ รอยเรามาเทนานแล้วนะ เฮ้ยบัวบัว บัวบัวนี่ว่ะชวน บัวล้มว่ะ หมายถึงบัวบัวไว้อ่าที่ไว้ไว้รดน้ำอ่ะรดรดน้ำผักอ่ะนะผมนะ อ่า เมื่อกี้อาจจะหลวมหลวมนิดนึงนะเพราะว่าแบบใช้งานมานานนะผมนะ ใช้ใช้งานบ่อยนิดนึงแล้วกันนะครับผม <laughs> เมื่อกี้หลวมมากเลยครับ หลวมแบบแทบจะหลุดแทบจะหลุดไปเลยอ่ะนะครับผมนะ เออ เงี้ยเดี๋ยวผมเล่นเล่นกับต้นไม้ก่อน นะครับผม เออเออกูกูไม่เห็นเสาไฟอีกโอ้ยหนอ โดนกี่รอบแล้วไอ้เสาไฟเนี่ย โอ้รถมันเร็วมากเลยอ่ะดูดูการสวิงเนี่ยแหวบโอ้โหเหี้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ รถแม่งเร็วจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ขับยันมาโอ้โหขับคูโบต้าดิ เอ่อยันมาในเฮ้ยมามาดูยันยันมาในฟาร์มสิบเก้าแล้วมาดูไปดูในฟาร์มยี่สิบสองโอ้โหต่างกันเยอะเลยนะครับ คือฟาร์มยี่สิบสองสวย สวยกว่าเยอะเลยอะ แหมปึ้งปัง ปังปังโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูผักผักเขาก่อนแล้วกันนะผมนะ รู้สึกว่าต้องไอ้นี่นะต้องต้องได้ขุดดินออกนะเนี่ย ทำสวนผักใหม่หรือเปล่าเจ๊โอ้โห เดี๋ยวบุ้งกีตัวบุ้งกีบุ้งกีขูดเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขูดผักเขา ขูดผักให้เขานะครับผมนะเดี๋ยวเอาบุ้งกีตัวนั้นมาขูดนะครับทุกคน เออบุ้งกีตัวนี้มันมันมันไว้ขูดดิน เออ เอาเอาบัวไปรดน้ำหน่อยดิ อันนี้อันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล บัวบัวบัวเออโอ้โหมันดึงรถไปเลยอะ เอาบัวออกก่อนนะลูกพี่ เออ เอาบัวก่อนบัวก่อน รถเล็กๆนี่มันก็ทำทำได้แบบดีเหมือนกันนะอ่าตัวอันนี้ออกได้ไหมออกไม่ได้นะครับผม เออเอาไม้ออกก่อนแล้วกันนะครับ ขับยากมากรถรถมันเร็วมากครับ เร็วจัดเลยอ่ะเร็วเร็วแบบเร็วมากๆเลยอ่ะนะผมนะ เร็วจริง อ่า เราก็อยู่ในโหมดทำงานนะผมนะคูโบต้านะผม คูโบต้า U สิบแปด นะครับผมจะสิบแปด สี่เก้าก็ว่ากันไปนะครับผมนะ เออสิบแปด สี่เก้าก็ว่ากันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันมาดูกันเลยมาดูกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า โอเคอุ้ยเหยียบเหยียบไม้เหยียบไม้ ขึ้นได้เปล่าเนี่ย อุ้ยขึ้นได้มันมันแคบเกินไปขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ แคบเกิน ขึ้นฝั่งนี้นะ คือ ฝั่งนี้กูก็มาติดอีกแล้วเนาะ คือโอเค เดี๋ยวเจ้าของที่บอกว่าเอ่อถ้ามีบุกี้ขุด มีบุกี้พวนก็เอามาพวนให้หน่อยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะเอามาพวนได้หรือเปล่านะทุกคนนะ มันจะต่อกับรถคูโบต้าได้หรือเปล่านะ ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้คงสั้นๆนะทุกคนนะเพราะว่างานตัวนี้น่าจะ ต้องได้ น่าจะต้องลอกดินตรงนี้ออกอีกนะเพราะว่าดินมันหนาเกินนะครับ น่าน่าน่าจะต้องลอกดินออกนะครับทุกคน โอเค โอเคครับผมสำหรับเจ้าคูโบต้านะครับผมนะโอ้โหมีสระน้ำด้วยขอเล่นน้ำหน่อยละกันเนาะ โอ้โหอันนี้เป็นบ้านสวนนะครับโอ้มีบ่อน้ำจุยโดดน้ำเฉยเลย แหมมีปลูกผักด้วยนะเนี่ยโอ้โห สะดวกสบายสะดวกสบายนะครับผมนะ โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมขอบคุณหนึ่งแสน subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ